สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับครูน้อยบอนสีนะคะ วันนี้จะมานำเสนอการผสมดินปลูกบอนสีสูตรที่หกนะคะนี่ นี่อัตราส่วนพวกนี้นะคะ จาก อี พี ที่ผ่านมานะคะ ได้นำเสนอการ ผสมดินปลูกบอนสีไปห้าสูตรนะคะ อันนี้ใส่ถุงหมักไว้นะคะ มีห้าถุงคือสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามสูตรที่สี่สูตรที่ห้านะคะ เสร็จแล้วในสูตรที่หกนี่ อยากทราบไหมคะว่าผสมอย่างไร สูตรที่หกนี่ก็คือนำดินจากสูตรที่หนึ่งถึงสูตรที่ห้านะคะ อย่างละหนึ่งส่วนนะคะเนี่ย แบ่งมาอย่างละหนึ่งส่วน มาใส่ในกระมังนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ผสม เปลือกไข่ไป อันนี้ใส่ไปสามช้อนโต๊ะ ใครมีมากสามารถใส่มากกว่านี้ได้นะคะ เปลือกไข่นี่ควรจะนำไปคั่วก่อนนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อราที่อยู่ในเปลือกไข่นะคะ เนี่ยดินที่หนึ่งสองสามสี่ห้าดินในพวกนี้ แต่ละสูตร บางสูตรมีกาแฟผสมกากกาแฟผสม บางสูตรมีใบมะขาม บางสูตรมีใบก้ามปู อ่าแล้วก็มีเพอร์ไลท์นะคะ แล้วก็ดินนะคะ ในแต่ละสูตรนี่พี่น้อยเอามาอย่างละส่วนนะคะ เอามาเข้ากัน สำหรับสูตรที่หกนี่จะไม่ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เพราะว่าใส่ไปแล้วในสูตรที่หนึ่งถึงสูตรที่ห้านี่ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหมักไปแล้วนะคะ อันนี้ ผสมให้เข้ากันนะคะสำหรับสูตรที่ห้านี่ พี่น้อยนำมาปลูก ต้น อ่าต้นบอนสีนี่นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าหลวงพ่อพูนค่ะ เป็นไม้ด่างเป็นเป็นบอนใบไผ่ อันนี้โตช้ามาก อันนี้ปลูกมาหลายเดือนแล้วนะคะ แต่ก็เจริญเติบโตแล้วนะคะ อีกสักสองอาทิตย์จะนำมาให้ดูนะคะ ว่าเจริญเติบโตเป็นแค่ไหน อันนี้คือ บอนสีหลวงพ่อพูนนะคะ เป็นไม้ด่างสวยนะคะ เนี่ยหลวงพ่อพูน อ่ะทีนี้จะมานำเสนอให้ดูว่า อ่าแต่ละสูตรที่พี่น้อยปลูกไปนี่ปลูกต้นอะไรบ้างนะคะ มาเริ่มที่สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งต้นนี้คือเก้าทับค่ะ เก้าทับนี่ตั้งแต่ปลูกทุกสูตรนี่นะคะ พี่น้อยปลูกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ตอนนี้ผ่านไปสองอาทิตย์แล้วนะคะ อ่า ความเปลี่ยนแปลงก็คือเจ้า เก้าทับนี่ แตกยอดใหม่มาหนึ่งยอดแล้วนะคะ นี่เก้าทับ แต่ละสูตรพี่น้อยจะปลูกสองต้นนะคะ ไม้ด่าง อันนี้สูตรที่หนึ่ง เพื่อนๆกลับไปย้อนดูนะคะ ว่าสูตรที่หนึ่งพี่น้อยใส่อะไรบ้างนะคะ อันนี้เก้าทับ อีกต้นหนึ่งคือนพเก้าค่ะ นี่นพเก้านะคะ นพเก้าก็ใช้ดินปลูกสูตรที่หนึ่งนะคะ ทั้งหมดนี้ใส่กระถางหกนะคะ ต่อไปสูตรที่สอง สูตรที่สองพี่น้อยปลูก อันนี้พระธาตุพนมค่ะ พระธาตุพนมนี่พี่น้อยเพิ่งตัดไปทิ้งใบใบหนึ่งนะตอนแรกมีสามใบ ใบสงสัยจะช้ำน้ำไปไว้ในตู้อบมันจะโดนแดดจัด อันนี้ใบเป็นเพราะโดนแดดจัดเดี๋ยวพี่น้อยต้อง เลี่ยงเลี่ยงให้โดนแดดน้อยหน่อยนะคะ อีกต้นหนึ่งคือเทพอักษราค่ะ นี่เทพอักษรานะคะนี่คือใช้ดินสูตรที่สองค่ะ ต่อไปสูตรที่สาม สูตรที่สามพี่น้อยปลูกสุดรักค่ะ กระถางนี้ มีเยอะมากเลยนะคะ ซื้อมาต้นเดียวนี่ตอนนี้แตกกอมากเลยสุดรักนี่นะคะเป็นไม้ด่าง อันนี้คือดินสูตรที่สามนะคะ ต่อไปสูตรที่สี่ สูตรที่สี่พี่น้อยปลูกอันนี้เศรษฐีอ่างทองค่ะ นี่นะคะเศรษฐีอ่างทอง เนี่ยกำลังแทงยอดใหม่ อันนี้ใช้ดินสูตรที่สี่นะคะ อันนี้ก็ เศรษฐีอ่างทองค่ะ อันนี้พี่น้อยซื้อมาต้นเดียวแล้วก็มาแยกดอ แยกวันที่ยี่สิบเอ็ดเลยนะคะแยกวันที่ปลูกดินสูตรที่สี่น่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมตอนนี้คลี่ใบคลี่ใหม่แล้วนะคะใบใหม่ ต่อไปอีกต้นหนึ่งสูตรที่สี่นะคะ อันนี้เป็น อันนี้ไม่แน่ใจว่าอันนี้คือต้นอะไร ที่พี่น้อยเคยถามเพื่อนๆว่าใครทราบบ้างว่าคือ ต้นนี้มีชื่อว่าอะไรนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นเพชรเจ็ดสี หรือว่าเป็นเศรษฐีพันล้าน ไม่แน่ใจนะคะใครทราบช่วยบอกบ้างนะคะ พี่น้อยคิดว่าสูตรที่สี่นี่ ดินปลูกสูตรที่สี่นี่เจริญเติบโตดีนะคะ ในสูตรที่สี่นี่ มันมีทั้งใบมะขามใบกัมปู มีทั้งกากกาแฟมีทั้งดิน นะคะสำหรับสูตรที่สี่นะคะบางสูตรมีแต่ดินไม่มีกากกาแฟ บางสูตรมีกากกาแฟไม่มีดิน บางสูตรมีใบกัมปูไม่มีใบมะขามบางสูตรมีใบมะขามไม่มีใบกัมปู แต่สำหรับสูตรที่สี่นี่มีทั้งใบกัมปูใบมะขามมีทั้งกากกาแฟมีทั้งดินมีทั้งมูลไส้เดือนนะคะนี่คือสูตรที่สี่นะคะ ต่อไปสูตรที่ห้า สูตรที่ห้าพี่น้อยปลูก อ่าปลูกพรเจ้าสัวนะคะต้นนี้คือพรเจ้าสัว พรเจ้าสัวพี่น้อยปลูกสองกระถางอีกกระถางหนึ่งอยู่ในถุงอบนะคะ พี่น้อยเอามาตอนนี้กลัวมันจะใบมันจะเหี่ยวนี่นะคะอันนี้คือพรเจ้าสัว ต่อไปสูตรที่หกที่พี่น้อยเพิ่งผสมให้เมื่อกี้นะคะ เนี่ยหลวงพ่อพูนค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือต้นไม้ทั้ง สิบสองต้นนี้ก็คือใช้สูตรดินปลูก สูตรละสองต้นนะคะ ครบหนึ่งเดือนเมื่อไหร่พี่น้อยจะมาให้ดูนะคะตอนนี้ปลูกไปได้สองอาทิตย์แล้วอีกสองอาทิตย์พี่น้อยจะมาให้ดูความเจริญเติบโตนะคะว่าแต่ละสูตรเป็นอย่างไรแต่ที่ผ่านมาสองอาทิตย์นี่ พี่น้อยคิดว่าดู ไอ้ดินสูตรที่สี่นี่นะคะ พืชเจริญเติบโตดีค่ะ แต่ก็ยังไม่รู้ผลนะคะ ต้องรออีกสองอาทิตย์นะคะ อ่ะวันนี้พี่น้อยก็มานำเสนอให้ดูนะคะอ่ะต่อไปพี่น้อยมี อ่ะบอนอสงไขยมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ อ่าวันนี้มีมาสี่กระถางนะคะ ทั้งหมดอยู่ในกระถางห้าหมดเลยนะคะ กระถางละ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งค่ะ อ่าสำหรับต้นนี้มีคนจองแล้วนะคะ อ่าต้นนี้มีคนจองแล้ว ตอนแรกมีสี่ใบ อ่าพี่น้อยจะส่งของวันอังคารนี่พี่น้อยก็เลยตัดใบไปใบหนึ่งนะคะ ใบมัน ออกเหลืองๆ อันนี้นะคะสำหรับคนที่จองไว้ถ้าอยากเปลี่ยน เปลี่ยนเอาต้นอื่นสามารถแจ้งมาได้นะคะ อันนี้อันนี้คือต้นที่จองไว้นะคะ อ่ะต่อไปอีกสี่ต้นหนึ่งที่พี่น้อยจะนำเสนอนะคะ นี่นะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ อสงไขย อสงไขยนี่เป็นบอนที่แผลงมาจากการผ่าเจ้าพระยานาหมื่นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้มีสามใบค่ะ ต้นจะเท่าๆกันหมดเลยนะคะ ทั้ง ทั้งห้าต้นเนี่ย พี่น้อยแบ่งร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งนะคะ ส่งฟรีเลย นี่นะคะ นี่คือต้นที่หนึ่งนะคะ ถ้าใครจะรับแจ้งมานะคะ ว่าต้นที่หนึ่งสองสามนะคะสำหรับต้นนี้อันนี้ไม่นับนะคะ เพราะว่าต้นนี้มีคนจองแล้ว พี่น้อยเอามาให้ดูเฉยๆว่าเผื่อคนที่จองอยากจะเปลี่ยนต้นได้นะคะ นี่นะคะ ต้นที่หนึ่ง ต่อไปต้นที่สอง ต้นที่สองก็สามใบเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ต้นนี้ก็สวยนะแข็งแรง ใบที่สี่กำลังโผล่มาแล้วนะคะ อีกสักสองสองวันก็กลางใบแล้วนะคะ นี่คือต้นที่สองนะคะ อสงไขย ตอนที่พี่น้อย ตอนที่มันแพงๆพี่น้อยไม่ได้ซื้อมานะคะ ที่ว่าราคาหลักแสนพี่น้อยไม่ได้ซื้อ พี่น้อยรอให้ราคามันลงมาถึงหลักพัน ถึงหลักพันพี่น้อยก็ซื้อมา ตอนนี้พี่น้อยยังแบ่งปันยังไม่ได้ทุนคืนเลยนะคะ เพราะพี่น้อยแบ่งขายแค่ต้นละร้อยกว่าบาท ต้นที่สองนะคะ ต่อไปต้นที่สาม อันนี้ก็มีสามใบเหมือนกันค่ะ แต่ใบมีตำหนินิดนึงนะคะ ต่อไปต้นที่สี่ค่ะ ต้นนี้กำลังแทงยอดใหม่นะคะ อ่ะเพื่อนๆสนใจเข้ามาทักนะคะ อ่ะวันนี้พี่น้อยก็มีมาให้ดูแค่นี้นะคะ <coughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ